ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้ถึงเราดับความเกิดไม่ได้ ก็ให้รู้จักวิธีการเจริญสติ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วยลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวกายก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจเวลาหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินให้เกิดความชำนาญตั้งแต่ตื่นขึ้น ความรู้ตัวของเรารู้ตัวอยู่ปัจจุบันทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออกก็จะมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะรู้เท่ารู้ทันการเกิดของใจการเกิดของขันธ์ห้า ว่าทำไมใจถึงเกิดลักษณะใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ใจที่เกิด ปรุงแต่งส่งออกไปภายนอกเป็นลักษณะอย่างไร อาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ตรงนี้มีกันทุกคน บางคนก็ คิดเร็วใจไปเร็วมาเร็ว บางทีความคิดผุดขึ้นมา เราไม่ได้สังเกตเราไม่ได้สร้างความรู้ตัวเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ ถ้าเรามาเจริญสติให้ต่อเนื่อง เราก็จะเห็นเห็นการเกิดการเข้าไปร่วมเข้าไปรวม เห็นการคลายการแยกรูปแยกนาม ว่าในกายของเรานี้มีอะไรบ้าง ทำไมท่านนึกว่าเป็นกองเป็นขันธ์เป็นญาณในขันธ์ห้าเป็นอย่างไรกองรูปกองนามเป็นอย่างไร ทำไมใจของเราถึงเกิดกิเลส เราขาดการเจริญสติ การเจริญปัญญาเข้าไปชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ทุกคนก็มีบุญทุกคนก็มีศรัทธาโน้มกายเข้ามา เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยแต่เป็นการเชื่อที่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เราต้องปฏิบัติเราต้องปฏิบัติการปฏิบัติของเราก็มีอยู่การให้ทาน การทำความเข้าใจ ได้เล็กๆน้อยๆความเสียสละละกิเลส เราก็มีอยู่แต่ในหลักธรรมแล้วท่านต้องให้ขัดเกลาเอาออกให้หมดจากใจของเราจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาเราต้องรู้ถึงฐานของใจให้ได้เสียก่อน ทำความเข้าใจกับใจของเราให้ได้เสียก่อนเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงตามคำของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ วิญญาณในกายของเราเป็นลักษณะอย่างนี้กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราขัดเกลา ได้แล้วหรือยังเราก็พยายามขัดเกลาเอาออกปรับสภาพใจของเราให้อยู่ในความสะอาดให้อยู่ในความบริสุทธิ์ แต่เวลานี้ใจของเราทั้งเกิดด้วยหลงด้วย หลงอาจจะหลงในรูปในรสในกลิ่นในเสียงหลงในบุญหลงในกุศลหรือว่าอกุศล เราต้องมาเจริญสติจนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าเหมือนกับหงายของที่คว่ำใจก็จะว่างกายก็จะเบา ปัญญาของเราก็ตามดูเห็นการเกิดการดับของความคิดบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้างสารพัดเรื่องที่เขาจะเกิด บางทีใจของเราก็เข้าไปรวมเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเราอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลา ลักษณะของธรรมที่ท่านพูดเอาไว้เป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ปัญญาเข้าไปดูเข้าไปรู้แก้ไขเป็นลักษณะอย่างนี้นิวรณ์ธรรมต่างๆกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกับเรามองดูต้นไม้สักต้น อันนี้ใบอันนี้กิ่งอันนี้ก้าน อันนี้เปลือกอันนี้กระพี้อันนี้แก่น ค่อยเลาะ ไล่ลงไปเรื่อยๆใจของเราก็เหมือนกัน อันนี้ขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ การเกิดของใจเป็นอย่างนี้ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด ความหลงนั้นจึงทำให้เขาเกิดเขาหลงมาตั้งแต่ หลายภพหลายชาติจนกระทั่งมาถึงมาก่อร่างสร้างภพมนุษย์พระพุทธองค์ท่านถึงให้ค้นลงไปในกายของมนุษย์นี่แหละคือสนามรบอย่างดีที่สุด เจริญสติลงที่กายของเราให้ได้เสียก่อนแล้วก็พยายามดำเนินสติของเราให้เข้มแข็งรู้ไม่เท่าทันการเกิดของใจเราก็ใช้สมถะเข้าไปดับเอาไว้มันฝึกฝนตัวเราอยู่บ่อยๆมันสังเกตใจของเราอยู่บ่อยๆใจของเรามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามละความแข็งกระด้างใจของเรามีความตระหนี่เหนียวแน่น เราก็พยายามละความตระหนี่เหนียวแน่นใจของเรามีความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยอโหสิกรรมทำในสิ่งตรงกันข้าม ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงการก่อตัวของใจ เราดับความเกิดของใจใจก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์แต่เวลานี้เราต้องมาเจริญสติเข้าไปคลายเข้าไปแยกรูปแยกนามไม่ได้เสียก่อน มันสังเกตมันวิเคราะห์ว่ากิเลสตัวไหนมันเกิดขึ้นเราละได้หรือไม่กิเลสหยาบหรือว่ากิเลสละเอียดจะมีความสุขในการดูในการรู้ในการพิจารณามันพร่ำสอนตัวเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่สอนเราไม่มีใครจะสอนเราได้หรอกนอกจากตัวของเรา แนวทางตำราครูบาอาจารย์นั้น ท่านเพียงแค่ชี้แนะแนวทางให้การเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราเป็นเรื่องของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินให้รู้ให้เห็นให้เข้าถึงโน้มนำคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติให้เกิดขึ้นที่ใจของเราเราก็จะมองเห็นตามความเป็นจริงท่านถึงบอกให้เชื่อทุกคนนั้นมีศรัทธาแต่เป็นศรัทธาที่ยังขาดปัญญา เราต้องให้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงแก้ไขตัวเราได้ใช้ตัวเองเป็นมองบนมองล่างมองกลางใจของเรายังทั้งสมมุติทั้งวิมุตติให้ มีความสงบมีความสุขเกิดประโยชน์อันมากมายเพราะว่าจิตใจของเรานี้ก็มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองมาอาศัยขันธ์ห้าอยู่แล้วก็เกิดต่อขณะที่ยังมีลมหายใจยังมีกายอยู่นี่แหละ ยังเกิดต่อความเกิดนั่นแหละคือความคิด บางทีก็เกิดจากตัวใจอาการของใจรวมกันบางทีก็เกิดจากสติปัญญารวมกัน เราต้องมาจำแนกแจกแจง เจริญสติให้ต่อเนื่องรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้จักพิจารณาตัวเราอยู่ตลอดเวลาทุกเรื่องกายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร นี่พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องอัตตากับอนัตตาหลักของอริยสัจความเกิดของใจเป็นลักษณะอย่างไรนี่เราต้องพยายามทำกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรเราต้องดูต้องรู้รู้ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล จนใจของเรา มองเห็นตามความเป็นจริงจนใจของเราไม่หลงไม่เกิดไม่เป็นทาสของกิเลสก็ต้องพยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่มันสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมี มันขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจของเราตลอดเวลาสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วตราบใดที่เรายังดำเนินอยู่อย่าไปปิดกั้นตัวเราว่าไม่มีโอกาส ให้พยายามรีบตักตวงขณะที่กำลังกายของเรายังเข้มแข็งยังมีลมหายใจอยู่ความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ความพลัดพรากไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาเราต้องทำความเข้าใจให้ได้เสียก่อนมันตักตวงมันสร้างบุญสร้างอานิสงส์ทั้งการเจริญสติการเจริญภาวนาความหมายของการเจริญสติเพื่ออะไร เพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจของเราจนใจของเราคลายออกแยกรูปแยกนามหงายของที่คว่ำตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงตามคำสอนของพระพุทธองค์ท่านถึงบอกให้เชื่อไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงายใครพูดอย่างไรก็เชื่อไปหมดอันนั้นก็เป็นการเชื่อแบบหลงงมงายอยู่เราต้องให้รู้แจ้งด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาอันนี้ปัญญาโลกอันนี้ปัญญาธรรม เราต้องเข้าถึงทรัพย์นั้นๆทรัพย์ภายในเป็นอย่างไรอริยทรัพย์เป็นอย่างไร เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาทรัพย์ภายนอกเราก็พยายามยังให้เกิดประโยชน์ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่เพียงแค่เรื่องทรัพย์ภายนอกเรื่องโลกธรรมพวกเรายังขาดการทำความเข้าใจ ขาดการทำให้เกิดประโยชน์อยู่ พวกเรามองเห็นเป็นก้อนเป็นอันเป็นสิ่งรวมกันไปหมดเราต้องพยายามจำแนกแจกแจงให้รู้รายละเอียดชัดเจน ถ้าใจของเรามองเห็นความเป็นจริงแล้วเขาไม่เอาหรอกการเกิดก็เป็นทุกข์การเป็นทาสของกิเลสก็เป็นทุกข์ หลงวนเวียนว่ายตายเกิดเขาก็ไม่เอา เขาก็จะดับความเกิดขณะที่ยังลมมีลมหายใจอยู่นี่แหละหนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทนไปทำหน้าที่แทนมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน วันนี้ก็ มีมาบวชพระบวชเณร กันหลายรูปหลายองค์หลายท่าน มีจิตศรัทธาที่จะน้อมกายของเราเข้ามาศึกษาเข้ามาค้นคว้าเข้ามาทำความเข้าใจ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ญาติโยมของเราอยากจะไปร่วมวิธีบวชนาคกันก็ที่อุโบสถกลางน้ำที่ปังลีลาหลายคนหลายท่านทั้งใกล้ทั้งไกล นี่ก็ปรารถนาที่จะมาสร้างอานิสงส์สร้างบุญให้มีให้เกิดขึ้น อยู่รวมกันหลายคนหลายท่านก็พยายามรู้จักสมัครสมานสามัคคีรู้จักแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา อยู่หลายคนเราก็ดูเราอยู่คนเดียวเราก็ดูเราอะไรคือสติอะไรคือปัญญาอะไรคือความเป็นจริงในชีวิตเราก็จะมีตั้งแต่ความสุขสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกสนุกในการทำการทำงาน เอาการเอางานเป็นหลักของการปฏิบัติปฏิบัติเอาการเอางานเป็นการฝึกฝึกฝนตัวเราขณะที่ทำการทำงานใจก็รับรู้ แต่เราต้องคลายใจทางด้านภายในของเราให้ได้เสียก่อน หมดความสงสัยหมดความลังเลมีตั้งแต่จะเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน อย่าปิดกั้นตัวเราจงพยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขตัวเราใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ จนปรากฏขึ้นที่ใจของเราก็จะมีตั้งแต่ความสุขอ่ะสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันสักนาทีสองนาทีก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้ทำทำใจให้ว่างสมองให้โล่งทำกายให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรานะปากันไหว้พระพร้อมๆกันต้องพยายามไปทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ